สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้สิมาขอพามาขอโชคขอลาภยันอักขระล้านนาแม่เปอตกทรัพย์ค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เพิ่นสั่งตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วค่ะเพิ่น คืองวดที่แล้วถูกหวยก็เลยสั่งค่ะพี่น้องค่ะ สั่งแล้วก็ถูกหวย งวดนี้คือ แม่เปอเพิ่นมาฮอดหน้าบ้านสดๆร้อนๆค่ะ ก็เลยเอานำมาให้พี่น้อง มาขอโชคขอลาภขอ บุญบารมีแม่เปิดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เลขวัดกุดแห่เนาะค่ะ เลขวัดกุดแห่มาแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งตัวเลขกันเลยค่ะ ขอโชคขอลาภก่อนค่ะ มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะเลข ดังวัดกุดแห่ ได้มาสดๆร้อนๆแล้วก็ลงให้พี่น้องเบิ่ง เห็นที่นี่ที่แรกค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่1เดือน3ปี64เลขดังวัดกุดแห่นะคะพี่น้องเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เลขนี้ก็ ดังหลายค่ะพี่น้องค่ะคนเฮเห็นไปเต็มวัดเลย เลขที่เพิ่นให้มาก็754แล้วก็520 5220แล้วก็มีเลขที่เขียน พระอาจารย์เพิ่นเขียนให้เพิ่นชูป้ายก็มีกับพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมน้ำค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เร็วๆเลยค่ะโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1